ด้วยนะคะ ท่านไม่ประสงค์ออกนามอย่างสูงนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ ขอให้บุญบารมีพระครูประกำของช้างนะคะ ช่วยปกปักรักษานะคะคุ้มครองคุณแม่นะคะ และครอบครัวนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทองตลอดไปนะคะ คุณแม่คะหนูขออนุญาตทำเป็นคลิปด้วยนะคะ คุณแม่คะต่อจากคลิปนะคะ คุณแม่คะ15ตะกร้าแล้วฮะเวลา16 17 18 19ค่ะ คุณแม่18 19นะคะ20 21ค่ะ20 21ค่ะ21แล้วนะคะ คุณแม่คะ
22 23
22 23ค่ะเอากัดตัดก่อน22 23ค่ะ คุณแม่อาจเป็นคลิปมองเห็นอยู่นะคะ คุณแม่อาจเป็นคลิปมองเห็นอยู่เอาฟิวเวลาให้ฟิวสวัสดีค่ะสีโดบุญชูนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะเอาฟิวเวลาเฮยเวลาเฮยฟิวเบอร์พึ่งรถเบอร์พึ่งรถสั่งครับ
24 25
24 25แล้วค่ะ คุณแม่ ต้องกราบขอประทานโทษคุณแม่ด้วยนะคะ ไฟดับนะคะ คุณแม่คะ25แล้วนะคะ คุณแม่จ๋า25ค่ะกราบขอประทานโทษคุณแม่ด้วยนะคะ วันนี้ไฟดับ25แล้วนะคะ คุณแม่จ๋าค่ะเบอร์ตุ25แล้วค่ะ คุณแม่ค่ะคุณแม่ค่ะ25ตะกร้าแล้วนะคะ คุณแม่ค่ะเตะบะนี่เตะอ่ะปะเจาะเลย25เขาจับปะเจาะค่ะเอาฟิวเอาฟิวไม่เต้นไม่เต้น25เลยไม่เต้นคุณเอ็มอันนี้สันติ25แล้วเต้กินนังกระบะไลสันติฟิวฟิว25ตะกร้าก่อนนะคะ คุณแม่ค่ะค่ะขออนุญาตอัดเป็นคลิปนะคะ คุณแม่โอ้เนาะ กราบขอบพระคุณคุณแม่อย่างสูงนะคะ คุณแม่คะ ขออนุญาตค่ะ สวัสดีค่ะ พังบุญมีนะคะ สวัสดีค่ะ พังบุญมีนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามอย่างสูงนะคะ คุณแม่คะ ไฟก็ดับนะคะ คุณแม่ หนูขออนุญาตทำเป็นคลิปนะคะ คุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณคุณแม่ป้าดา คุณแม่ป้าตานะคะ คุณแม่วานิดานะคะ คุณแม่ท่านไม่ประสงค์ออกนามอย่างสูงนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ออกจากการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูทำเป็นคลิปนะคะ คุณแม่คะ สวัสดีค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่อย่างสูงนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ป้อนต่อนะคะ ป้อนต่อนะคะ คุณแม่คะ <laughs> ต้องกราบขอประทานโทษคุณแม่ด้วยนะคะ 25 แล้วเนาะควาญ ป้อนเลยครับ 26 27 ค่ะ 27 แล้วนะคะ คุณแม่ 28 29 ค่ะ 30 31 ค่ะ คุณแม่ 31 ตะกร้าแล้วนะคะ คุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณคุณแม่อย่างสูงนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ โมตะไนกะ โมโยไปใช้โมกินเนี่ย 31 ตะกร้าแล้วนะคะ คุณแม่ โอ้ แย่งกัน
เปลืองแบต
นี่ เนี่ย โอ้ย 31 แล้ว 31 31 แล้วนะคะ 31 ตะกร้าแล้วนะคะ คุณแม่จ๋า 31 ตะกร้า ค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ที่เมตตา ตากะไม่ซองนะตะไร ตากะไม่ซองนะตะไร ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ที่เมตตาตะกร้าผลไม้นะคะ สมทบทุนซื้อแปลงหญ้านะคะ คุณแม่ค่ะ ให้พี่แป๊บซี่น้องอ้อมนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ วันนี้อยู่ 31 ตะกร้าค่ะ คุณแม่จ๋า
มา
31 น้องติดใบ
37 ไม่ 31 37
31 แล้วนะคะ คุณแม่ 31 แล้ว 31 แล้วนะคะ คุณแม่ 32 ค่ะ 33 ค่ะ 34 ค่ะ 35 ค่ะ 36 นะคะ 37 ค่ะ 38 ค่ะ 39 ค่ะ นะคะ อีกตะกร้าหนึ่งนะคะ คุณแม่ 40 ตะกร้านะคะ 40 ตะกร้าแล้วนะคะ คุณแม่คะ เอาพี่สเปียคุณแม่ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณมากนะครับ
กราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ท่านไม่ประสงค์ออกนามอย่างสูงนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ก็ไม่ส่งละก็ได้ กราบขอบพระคุณค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ คุณแม่ค่ะ ที่คุณแม่ได้เมตตาพี่แป๊บซี่น้องอ้อมนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ วันนี้ก็ต้องกราบขอประทานโทษคุณแม่ด้วยนะคะ ไฟดับนะคะ คุณแม่ค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะคะ ที่เมตตาปิดร้านนะคะ ออเดอร์ผลไม้พี่แป๊บซี่น้องอ้อมนะคะ สมทบทุนซื้อแปลงหญ้านะคะ คุณแม่จ๋า ให้พี่แป๊บซี่น้องอ้อมนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ทานครบแล้วนะคะ คุณแม่คะ 40 ตะกร้านะคะ คุณแม่จ๋า กราบขอบพระคุณค่ะ ไม่ดักตันใด
มีคืนนี้
ก็ไม่ดักตันใด ไม่ดัก ทาแล้วนะคะ คุณแม่ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่อย่างสูงนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ